หลายคนยังบ่ฮู้นะครับว่าในยุคปัจจุบันนี้ยังมีปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งที่สามารถใส่แทนปุ๋ยยูเรียได้นำ
น้องน้องน้องปุ๋ยยูเรียมันดีจังไดใส่ไปเพื่ออีหยังอะ
เอ้าพี่ปกติข่อยก็เห็นเจ้าใส่อยู่เป็นประจำนี่แสดงว่ายังบ่ฮู้วิธีการใส่งานที่ถูกต้องแม่นบ่นี่
เอาก็แม่นนั่นตัว
โอเคพี่ถ้าจังสันเดี๋ยวข่อยสิเว้าสู่ฟังปุ๋ยยูเรียนี่นะครับเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารไนโตรเจนอยู่สูงมากครับซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักมีหน้าที่ซอยเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชบำรุงยอดและใบเป็นหลักครับพี่น้องครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ปุ๋ยยูเรียมีไนโตรเจนสูงอยู่กับจริงครับผมแต่เมื่อถึงเวลาการใช้งานจริงก็เกิดการสูญเสียระหว่างการใช้งานอยู่บ่หน่อยเลยทีเดียวครับ
อ้าวมันเกิดการสูญเสียน้ำบ่มันสูญเสียน้ำหยังแล้วมันสูญเสียได้จังได
เกิดการสูญเสียก็คือเวลาที่เฮาหว่านปุ๋ยยูเรียลงดินไปธาตุอาหารส่วนมากจะระเหยขึ้นไปในอากาศมากกว่าซึมลงดินเลยเฮ็ดให้พืชได้รับธาตุอาหารจากปุ๋ยเฮาเนี่ยน้อยมากเลยแบบนี้แหละที่เขาเอิ้นว่าการสูญเสีย
แสดงว่าส่วนมากถ้าเฮาใส่ปุ๋ยยูเรียบ่ถูกวิธีนี่มันก็เกิดประโยชน์น้อยมากแม่นบ่เนี่ย
แม่นแล้วพี่แต่ว่าปัจจุบันนี้ปุ๋ยตามงกุฎสี่สิบศูนย์ศูนย์เป็นปุ๋ยยูเรียผสมแอมโมเนียซัลเฟตซึ่งเป็นปุ๋ยไนโตรเจนสูงรูปแบบหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อชดเชยการสูญเสียปุ๋ยยูเรียพืชก็จะสามารถดูดซึมธาตุอาหารได้นานเฮ็ดให้ทั้งโตไวแล้วก็เขียวนานแล้วก็ยังมีการเพิ่มแมกนีเซียมเข้ามาอีกที่ซอยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นเฮ็ดให้การเจริญเติบโตของต้นพืชยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อยู่สวนได้ก็ปลูกผักสลัดไปสองแปลงข้างบ้านอยากได้มาใช้งานจังเลย
เหมาะเลยพี่ตัวนี้นี่ตามร้านเกษตรทั่วไปจะมีแบ่งจำหน่ายถุงละหนึ่งกิโลกรัมอยู่ต้องไปลองหาซื้อมาใส่เบิง
ว้าวแบบนี้พี่ต้องจัดซะแล้ว
แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าปุ๋ยเคมีมีส่วนจำเป็นมากในการทำเกษตรในยุคปัจจุบันนี้ครับเพราะว่ามีธาตุอาหารอยู่สูงครับซอยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรเฮาโดยตรงแต่ว่าก็ยังมีหลายคนนะครับที่เข้าใจผิดกับคำว่าปุ๋ยเคมีนะครับคิดว่าเป็นสารพิษที่ทำอันตรายแต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะครับปุ๋ยเคมีคือธาตุอาหารสังเคราะห์ที่เกิดมาจากธรรมชาติแต่ว่าบ่มีพิษครับซึ่งแตกต่างจากสารพิษอย่างเช่นยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้านะครับตัวนั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแต่ว่าสำหรับปุ๋ยเคมีนี่นะครับใส่ให้ดีบ่มีพิษซอยเพิ่มผลผลิตทำกำไรให้เกษตรกรครับ
สิว่าไปแล้วปุ๋ยมงกุฎสี่สิบศูนย์ศูนย์นี่มันเหมาะกับผู้ใดเนี่ย
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ